สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยภาพบรรยากาศในรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ อยู่บนไฮเวย์กำลังมุ่งหน้าออกจากนครลอสแองเจลิสหรือว่า แอล เอ เนี่ยมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่เป็นทะเลทรายกว้างใหญ่ในทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย วันนี้เราจะพาไปบินเครื่องบินเล็กนะครับ เป็นเครื่องบินใบพัดเครื่องยนต์เดียวอย่างรุ่น Cessna หนึ่งเจ็ดสอง พาไปบินเครื่องบินเล็กเพื่อขึ้นไปดูว่าเครื่องบินลำใหญ่ๆที่ถ้าเกิดเขาไม่ใช้แล้วหรือว่ายังไม่ถึงเวลาใช้หรือว่าต้องพักการใช้งานไว้ก่อนเนี่ยเขาจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ ไปจอดอย่างไรอยู่กลางทะเลทรายแล้วสภาพเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน สถานที่ที่เราจะไปขึ้นเครื่องบินกันวันนี้เพื่อเริ่มต้นบินชมทะเลทรายนั้นอยู่ที่ Apple Valley Airport อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เรียกว่า Apple Valley ซึ่งอยู่ติดกับทะเลทรายกว้างใหญ่ที่ชื่อว่าทะเลทรายโมฮาวีในรัฐแคลิฟอร์เนีย เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดูนะครับ ขับรถออกจาก แอล เอ ไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร แล้วจาก Apple Valley Airport เนี่ย เราจะบินไปอยู่เหนือสนามบินที่ Victorville แล้วก็สนามบินที่โมฮาวีนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่มีการจอดเครื่องบินไว้กลางทะเลทราย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปชมกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Apple Valley Airport แล้ว ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่กลางทะเลทรายในรัฐแคลิฟอร์เนียครับ มองไปจะเห็นภูมิประเทศรอบๆเนี่ยก็เป็นทะเลทรายแล้วก็มีเนินเขาโล้นๆแบบนี้ เรามาใช้บริการที่ Midfield Aviation นะครับ เป็นผู้ให้เช่าเครื่องบินครับ มีเครื่องบินเล็กๆ อย่างรุ่น Cessna หนึ่งห้าสอง Cessna หนึ่งเจ็ดสอง เป็นเครื่องบินใบพัดเครื่องยนต์เดียวนะครับ ให้เช่าให้บริการ ถ้าเกิดใครมีใบอนุญาตหรือมี Pilot License เนี่ย ก็อาจจะมาเช่าเครื่องบินเพื่อบินชมทิวทัศน์ บินชมทะเลทราย บินเพื่อภารกิจอะไรต่างๆก็ได้นะครับ หรือถ้าเราบินไม่ได้ถ้าไม่มีใบอนุญาตก็ติดต่อทาง Midfield Aviation เนี่ยเขาก็จะมีการว่าจ้างนักบินมานะครับ มาบินให้เรานะครับ เพื่อจะให้เราไปชมทิวทัศน์หรือว่าจะบินไปไหนก็แล้วแต่นะครับ ตามภารกิจที่เราอยากได้ ซึ่งตอนนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะ เป็นเครื่องบินแบบ Cessna หนึ่งเจ็ดสอง เป็นเครื่องบินใบพัดเครื่องยนต์เดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งทั้งหมด สี่ ที่นั่งครับ รวมที่นั่งนักบินครับ จะมีนักบิน หนึ่ง หรือ สอง คนก็ได้ครับ นั่งอยู่หน้าเครื่อง แล้วก็ข้างหลังนั่งได้อีก สอง ที่นั่ง เครื่องบินจะเริ่มแท็กซี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมไปวิ่งขึ้นครับ จากทางวิ่งที่สนามบินที่ Apple Valley Airport เดี๋ยวเราให้ชมกันครับว่าบรรยากาศการนั่งเครื่องบินเล็กๆแบบนี้แล้วบินขึ้นจากทางวิ่งเนี่ยจะเป็นอย่างไร เครื่องบิน Cessna หนึ่งเจ็ดสอง ที่เรานั่งเนี่ยก็บินขึ้นจากสนามบิน Apple Valley Airport ครับ เครื่องบินลำเล็กๆแบบนี้นี่ก็ มีเพดานบินที่ไม่สูงนักนะครับ ช่วงเดินทางไกลๆอาจจะบินอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน ถึง เก้าพัน ฟุตนะครับ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยถึง สองพันห้าร้อย เมตรเหนือพื้น แต่ว่าในเที่ยวบินนี้นะครับ หลายๆช่วงเนี่ยเราจะบินต่ำกว่านั้นมากครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน สามพัน ถึง ห้าพัน ฟุตนะครับ หรือประมาณสักกิโลเมตรเศษๆ หรือบางช่วงเนี่ยอาจจะมีการบินวนหรือบินผ่านในระดับต่ำนะครับ เหนือบริเวณสนามบินที่เป็นลานจอดเครื่องบินกลางทะเลทราย เดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นอย่างไรครับ แต่ว่าตอนนี้ชมทิวทัศน์ทะเลทรายในรัฐแคลิฟอร์เนียไปก่อนครับ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางออกจากสนามบินที่ Apple Valley Airport เนี่ยไปยังอีกหนึ่งสนามบินใกล้ๆครับ ชื่อว่า Southern California Logistics Airport ครับ หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกสั้นๆว่า Victorville นะครับ เป็นสนามบินที่จริงๆแล้วเป็นสนามบินสำหรับภารกิจขนส่งสินค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของแคลิฟอร์เนียเลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับก็มีพื้นที่บางส่วนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการจอดอากาศยานหรือว่าบรรดาเครื่องบินที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าบางส่วนเนี่ยจะเป็นเครื่องบินที่ยังไม่ใช้งานนะครับ มาพักไว้ก่อน บางส่วนเนี่ยเป็นเครื่องบินใหม่เลยนะครับ ที่อาจจะมีขั้นตอนมีปัญหาต่างๆ ในการส่งมอบให้กับสายการบินลูกค้านะครับ ยังไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการผลิตให้ครบสมบูรณ์นะครับ ก็ มาจอดพักไว้ก่อนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ผ่านมาทำให้ปริมาณความต้องการเดินทางเนี่ยลดลงมากนะครับ บางสายการบินอาจจะมีการเลื่อนการใช้งานนะครับ พักการใช้งานหรือว่าปลดประจำการครับ ก็มาจอดรวมกันไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราบินมาถึงที่ Victorville Airport ครับ หรือว่า Southern California Logistics Airport แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ให้ชมเป็นภาพนิ่งที่เราถ่ายมาว่าที่ Victorville หรือว่า Southern California Logistics Airport เนี่ยมีใครอยู่บ้างและสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นว่ามีเครื่องบินหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบเนี่ยจอดอยู่นะครับ เครื่องบินเหล่านี้นะมีทั้งเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วนะครับ ไม่ใช้งานแล้ว หรือว่าอาจจะปลดประจำการจากสายการบินหนึ่งนะครับ คืนให้กับผู้ให้เช่าหรือคืนให้กับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รอ รอสายการบินอื่น รอโอกาสอีกครั้งในการกลับมาใช้งาน บางส่วนเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ใหม่เลยนะครับ ใหม่คืออาจจะยังอยู่ใน กระบวนการผลิตของโรงงานด้วยซ้ำที่ อาจจะติดปัญหาบางอย่างยังไม่พร้อมที่จะผลิตต่อหรือส่งมอบต่อก็มาจอดพักไว้ก่อนก็มี หรือว่าบางส่วนเนี่ยเป็นเครื่องบินที่จริงๆแล้วยังอยู่ในฝูงบินของสายการบินต่างๆอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามีสถานการณ์การแพร่ระบาดมีเรื่องโควิด สิบเก้า ก็พักการใช้งานครับนำมาจอดเก็บรักษาไว้ในลานจอดกลางทะเลทรายแบบนี้ เพราะว่าสภาพอากาศสภาพภูมิประเทศต่างๆเนี่ยเหมาะสมสำหรับการจอดเก็บรักษาได้มากกว่าในสนามบินของตน แล้วก็เป็นที่โล่งว่างๆด้วยนะครับ ถ้าไปจอดที่สนามบินอาจจะมีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดไปแย่งพื้นที่ลานจอดของเครื่องบินที่ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาจอดเก็บไว้ที่นี่ แต่ว่าบางส่วนก็มีเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วจริงๆครับ มีการถอดแยกถอดอะไรออกไปขายถอดแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยก็มีเช่นกัน เราบินผ่านระดับต่ำนะครับ แล้วก็บินโคจรหรือว่า orbit เนี่ยรอบๆสนามบิน แล้วก็คงจะได้เห็นภาพบางส่วนแล้วนะครับว่าที่นี่ที่กลางทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีเครื่องบินจากหลายๆที่ต่างๆทั่วโลกนะครับในสภาพต่างๆหลากหลายมาจอดรอนะครับ บางลำก็ รอการเปลี่ยนแปลงสภาพ บางลำก็ รอกลับไปขึ้นฟ้าอีกครั้งครับ รอเข้าสู่กระบวนการเพื่อกลับไปใช้งานอีกครั้งต่อไป จาก Victorville นะครับ เราบินข้ามทะเลทรายมาอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะไปเจอกับสนามบินอีกแห่งหนึ่ง ชื่อว่า Mojave Air and Space Port ครับ ชื่อนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นๆ เพราะเป็นสนามบินที่ ใช้ในการทดลองทดสอบ แล้วก็กิจกรรมทางการบินและอวกาศต่างๆ หลายครั้งครับ รวมไปถึงล่าสุดก็มีการทำการบินเที่ยวบินไปสู่อวกาศครับของ Virgin Galactic ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนนะครับ ในการพาเที่ยวบินขึ้นสู่อวกาศจากสนามบินแห่งนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าที่ Mojave Air and Space Port นี้ก็เป็นสถานที่ที่เป็นจุดจอดเครื่องบินที่ไม่ใช้แล้วนะครับ หรือว่าเครื่องบินที่พักการใช้งานนะครับ อยู่ระหว่างการกระบวนการต่างๆ เช่นกันนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นเซียงกงเครื่องบินนะครับ เป็น Aircraft Junkyard หรือว่า Scrap Yard นะครับ เพราะว่าจะมีการดำเนินการต่างๆ บางประการกับเครื่องบินที่มาจอดที่นี่ ถ้าเกิดปลดประจำการแล้วอย่างถาวรจริงๆ เช่น มาถอดแยกชิ้นส่วนมาเอาอะไรไปขายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะบินถึงที่ Mojave Air and Space Port แล้วนะครับ ระหว่างทางก็ชมภูมิประเทศชมทิวทัศน์ของทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียนะครับ และนี่ครับคือบรรยากาศที่ Mojave Air and Space Port เมื่อเราบินมาถึงแล้วก็มองจากมุมสูงเข้าไปนะครับ จะเห็นว่ามี รันเวย์มีทางวิ่งครับ แล้วก็มีจุดที่เครื่องบินจอดกองกองรวมๆกันครับ นี่แหละครับคือ Mojave Air and Space Port นะครับ และก็เป็นจุดจอดที่หลายคนบอกว่าเป็นเซียงกงเครื่องบินบ้าง สุสานเครื่องบินบ้างนะครับ เช่นเดียวกันครับ เครื่องบินบางส่วนที่มาจอดที่นี่เนี่ย บางลำก็ปลดประจำการแล้วอย่างถาวรครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการการแยกชิ้นส่วนไปขายถอดแยกชิ้นส่วนแล้ว บางลำเนี่ยสภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ก็รอเวลาเผื่อว่าจะมี ผู้ปฏิบัติการรายใหม่มานำไปใช้นะครับ หรือว่า รอเวลาเพื่อเข้าสู่กระบวนการต่างๆต่อไปนะครับ ไปชมกันครับ เรามีภาพนิ่งที่ถ่ายจากขณะที่เครื่องบินกำลังบินผ่านในระดับต่ำหรือว่า low pass นะครับ แล้วก็ บิน orbit บินวนรอบๆสนามบินที่ Mojave Air and Space Port แห่งนี้นะครับ เครื่องบินที่จอดอยู่เหล่านี้กลางทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ หลายๆลำเนี่ยเรียกว่าปลดประจำการแล้ว อย่างถาวรแน่นอนครับ มีการถอดแยกชิ้นส่วนถอดแยกอะไรออกมาใช้งาน หรือเอาไปขายต่อเอาไปใช้งานกับเครื่องบินลำอื่นแล้วครับ ก็อย่างที่เขาเรียกว่าเป็นเซียงกงเครื่องบินนะครับ หรือว่าเป็น scrap yard ครับ หรือว่าสถานที่ถอดแยกชิ้นส่วนเครื่องบินครับ เป็นสุสานเครื่องบิน แต่ว่าหลายๆลำเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สามารถนำกลับมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาจอดเก็บรักษาไว้มาจอดรอผู้ปฏิบัติการรายใหม่ หรือว่า รอโอกาสในอนาคตต่อไปว่าจะไปในทิศทางใดนะครับ ถ้าเกิดมีคนสนใจเอาไปใช้งานก็อาจจะนำกลับไปใช้งาน หรือว่าถ้าเกิดว่าไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการถอดแยกชิ้นส่วนเอาอะไรออกมาใช้งานกับเครื่องบินลำอื่นเป็นอะไรสำรองไว้ต่อไปนะครับ และเครื่องบินต่างๆเหล่านี้ครับที่มาจอดอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยจะเห็นว่าแม้จะมีตราสัญลักษณ์มีโลโก้มี branding ของสายการบินต่างๆจากทั่วโลกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของสายการบินเหล่านั้นแล้วก็ได้นะครับ บางส่วนก็ปลดประจำการแล้วครับ ขายต่อให้กับคนซื้อรายอื่นมาแล้วนะครับ หรือว่าบางส่วนเนี่ยสายการบินต่างๆก็เคยเช่าไปดำเนินการนะครับ แล้วก็คืนให้กับผู้ให้เช่าอากาศยานมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีการ ลบโลโก้ ลบตราสัญลักษณ์ ลบ branding ต่างๆออกไป ลบลายต่างๆ ทำให้เรายังพอเห็นว่า เอ้ย มีชื่อแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ติดอยู่ หรือว่าเดาๆได้ว่ามาจากสายการบินนั้นสายการบินนี้ แต่อาจจะขาดจากกรรมสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ ขาดจากการครอบครองของบรรดาสายการบินเหล่านั้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ที่ Victorville ที่เราไปดูมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ที่โมฮาวีแห่งนี้นะครับ ที่มีการนำเครื่องบินมาจอดเป็นสถานที่จอดพักระยะยาว หรือบางทีเป็น scrap yard เป็นเซียงกงเครื่องบินนะครับ ในสหรัฐเองก็ยังมี สนามบินอื่นๆนะครับ มี พื้นที่อื่นๆหลายแห่งที่มีการดำเนินการในลักษณะนี้ หรือว่าในภูมิภาคอื่นๆในทวีปอื่นๆทั่วโลกก็มีเช่นกันครับ ในยุโรปก็มีในออสเตรเลียก็มี หรือว่าในทวีปต่างๆก็มีสถานที่เหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่มีการดำเนินการกับเครื่องบินเก่าที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หรือว่า ยังไม่ถึงเวลาใช้งานพักไว้ก่อน หรือว่ารอโอกาสต่อไปมาจอดรอเก็บรักษาไว้ หรือว่าดำเนินการเปลี่ยนแปลงต่างๆเช่นเดียวกันครับ จากโมฮาวีนะครับ เราบินกลับลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ กลับไปทาง Apple Valley Airport ที่เราเดินทางมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ๆจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว เรามาบินที่นี่เนี่ยในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงกลางฤดูหนาว ก็มืดเร็วหน่อยนะครับ ห้าโมงเศษๆเนี่ยพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วมืดแล้วนะครับ ซึ่งนอกจากจะได้ชมบรรดาเครื่องบินที่มาจอดอยู่แล้วเนี่ย เรายังพาชมทิวทัศน์สวยๆนะครับ กลางทะเลทรายในแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา ยามเย็นยามตะวันตกดินด้วยนะครับ เราบินกลับมาเหนือที่ Southern California Logistics Airport หรือว่าสนามบินที่ Victorville อีกครั้งครับ จะบินวนรอบสนามบินนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็อำลาบรรดาเครื่องบินต่างๆที่จอดรอโอกาสรอเวลาหรือว่ารอการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ Victorville อีกหนึ่งครั้ง ในบรรยากาศยามเย็นขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ซึ่งสนามบินที่เนี่ยเนี่ยเขาไม่ได้มีไว้จอดเครื่องบินเป็นที่ทิ้งเครื่องบินทิ้งซากเครื่องบินหรือจอดเก็บเครื่องบินเฉยๆนะครับ พื้นที่บางส่วนเนี่ยเป็นสนามบินที่ยังใช้งานเป็นสนามบินสำหรับการขนส่งสินค้าเรื่องโลจิสติกส์ที่สำคัญในพื้นที่แถบนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงมีพื้นที่บางส่วนสำหรับกิจกรรมการซ่อมบำรุงบำรุงรักษาอากาศยานด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากใช้เวลาบินวนอยู่อีกสักรอบสองรอบเหนือที่ Victorville ก็ลาจากไปกับภาพบรรยากาศของสนามบินและเครื่องบินจอดเรียงรายมากมายไปหมดยามเย็น มุ่งหน้ากลับไปที่ Apple Valley Airport เพื่อกลับไปลงจอดครับ ใช้เวลาบินจาก Apple Valley Airport เนี่ยบินชมเหนือ Victorville แล้วก็บินไปถึงโมฮาวีแล้วก็กลับมาอีกรอบเนี่ยทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเศษนะครับ บนเครื่องบินแบบ Cessna หนึ่งเจ็ดสอง เครื่องบินใบพัดเครื่องยนต์เดียวนะครับ เพดานบินวันนี้ก็บินไม่ได้สูงมากครับ ช่วงที่บินสูงที่สุดเนี่ยประมาณสัก แปดพัน ฟุตนะครับ หรือประมาณสัก สอง กิโลเมตรเศษๆแล้วความเร็วเนี่ยถ้าเกิดเร็วที่สุดก็ประมาณ หนึ่งร้อย นอตนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปชมกันครับว่าขณะที่เครื่องบินแบบ Cessna หนึ่งเจ็ดสอง เนี่ยลงจอดบนทางวิ่งที่สนามบินเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มุมมองจากที่นั่งที่อยู่ด้านหน้าของเครื่องบินครับ มองออกไปทางหน้าเครื่องบินเลยลงจอดเรียบร้อยนะครับ บินอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมง สิบ นาที รอบๆทะเลทรายในทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา เครื่องบินของเราก็แท็กซี่กลับไปที่ลานจอดของ Midfield Aviation ที่สนามบิน Apple Valley Airport นะครับ กับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามเย็นที่กลางทะเลทรายในแคลิฟอร์เนีย เครื่องบินก็มาจอดเรียบร้อยในขณะที่ฟ้ากำลังจะมืดพอดี ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แปลกใหม่ที่เราพาไปชมกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ พานั่งเครื่องบินลำเล็กๆ เพื่อไปชมเครื่องบินลำใหญ่ๆต่างๆ มากมายที่ถูกนำมาจอดเรียงรายไว้ในกลางทะเลทรายในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็ขึ้นรถนะครับ กลับจาก Apple Valley เข้าไปที่ลอสแองเจลิสแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ